ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมา ดูแปลงนาข้าวซึ่งช่วงนี้นะครับก็ เป็นช่วงที่ลมหนาวกำลังเข้ามานะครับแล้วก็พายุเนี่ยกำลังจะเข้ามาในช่วงปลายเดือนพอดีนะครับแถวบ้านผมก็น่าจะอีกวันสองวันคงจะมีพายุแต่ไม่รู้จะหนักหรือเปล่านะครับในบางพื้นที่อาจจะมีพายุเข้าแบบหนักมากแต่ในบางพื้นที่ ก็อาจจะมีพายุเข้าบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือลมนะครับมาแน่นอน วันนี้ ลมเนี่ยก็เริ่มมานะครับแถวบ้านผมนะครับลมก็เริ่มมาในช่วงภาคบ่ายเนี่ยมาแรงมากนะครับ ในตอนนี้สภาพข้าวที่เห็นก็คือ เริ่มถอดออกมาเต็มร้อยแล้วนะครับถอดรวงออกมาหมดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สร้างน้ำนม ในแบบนี้ลักษณะนี้กำลังเริ่มสร้างน้ำนมนะครับคือรวงข้าวกำลังโค้งแต่ว่ายังปะปนกับชี้ตรงอยู่นะครับ ลักษณะนี้นะครับส่วนข้าวนะครับที่เห็นก็คือ ออกมาแบบ เรียกได้ว่าน่าจะ ปีนี้เรียกได้ว่าน่าจะดูดีมากนะครับ ถามว่าปัญหา ตายรวงตายยอดขาว แล้วก็พวกหนอนกอมีไหมก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ยออกมาแล้วก็ตายก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแต่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ หลายคนแจ้งเข้ามานะครับบอกว่ามีปัญหาเรื่องข้าวเนี่ย ตายรวงบ้างนะครับ หนอนกอลงเยอะบ้างนะครับแล้วก็ยอดขาวเนี่ยตายถอดออกมาเยอะเลยนะครับ หลายคนแจ้งเข้ามาอย่างนี้นะครับจริงๆการให้ปุ๋ยนะครับมีผลมากเลยนะครับการให้ปุ๋ยไม่ถูกช่วงไม่ถูกเวลานะครับจะมีผลมากนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเวลาเราให้ปุ๋ยไปในสภาพที่ข้าวของเรายังไม่พร้อมนะครับข้าวของเรายังไม่พร้อมนะครับมันจะส่งผลในช่วงข้าวถอดรวงนะครับพอถอดออกมาแล้วอาจจะเป็นแบบนี้นะครับตายยอดขาวแบบนี้นะครับหรือไม่ก็ เป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูนะครับ เนี่ยก็คือเห็นไหมครับ คือสีเม็ดข้าวมันจะ แตกต่างจากเม็ดข้าวทั่วไปนะครับ ก็มีบ้างนะครับ ในการให้ปุ๋ยนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยแนะนำว่าให้ดูสภาพความพร้อมของข้าวเป็นหลักนะครับ เนี่ยข้าวที่มันล้มในวันก่อนนะครับที่ผมทำคลิปลงให้ดูนะครับตอนนี้เริ่มชูคอขึ้นมาแล้วนะครับ คือพอข้าวมันล้มไปอย่าเพิ่งกังวลนะครับรอดูว่าข้าวมันจะชูคอไหมถ้าหากว่ามันล้มพันกันแบบไม่ชูคอขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็โดนน้ำท่วมเนี่ยก็ให้รีบปล่อยน้ำในจุดนั้นออกได้ทันทีนะครับแต่การปล่อยน้ำแบบออกให้หมดเลยเนี่ยอาจจะมีผลกระทบกับ ต้นข้าวของเรานะครับอาจจะล้มก่อนช่วงเวลา พูดง่ายก็คือข้าวของเรายังไม่สร้างน้ำนมมากข้าวอาจจะล้มหมด ทั้งไร่เลยนะครับแบบนี้ทั้งแปลงเลยแบบนี้ คือตัวนี้คือมันล้มในช่วงวันก่อนหน้านี้นะครับและยังมีนกมาทำรังใส่อีกนะครับเนี่ย สภาพ แต่ในจุดอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับยังไม่ล้มถ้าหากฝนเข้ามาบ้านผมนะครับ ในวันสองวันข้างหน้านี้ มีปัญหาแน่นอนครับ คือ ข้าวเนี่ยคิดว่าน่าจะล้มลงเยอะกว่านี้อีกนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวกข6นะครับจะเห็นได้ว่า ตอนนี้เริ่มถอดออกมาหมดแล้วแต่ว่าข้าวยังไม่ได้สร้างน้ำนมนะครับกำลังจะเริ่มนะครับแต่เป็นมะลิ105นะครับด้านบนนะครับ ตอนนี้ ข้าวน่าจะเริ่ม สร้างน้ำนมหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับก็รออีก อาทิตย์หนึ่งคิดว่าน่าจะ พร้อมหมดนะครับแรงด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นกข6นะครับ ในช่วงที่ผมให้ปุ๋ยเนี่ย ก็เป็นช่วงที่ข้าวยังไม่พร้อม 100% นะครับแต่ก็ อัตราความพร้อมก็สูงผมก็เลยให้ไปแล้วนะครับในช่วงนั้นนะครับ จริงๆอยากรออีกแต่ว่า ก่อนที่ผมจะให้เนี่ยผมจะไปฉีดวัคซีนนะครับก็เลยต้องให้ก่อน กลัวมันมีผลกระทบหลังจากที่ฉีดวัคซีนเสร็จนะครับ แต่ในสภาพนี้นะครับก็ที่เห็น คือมีปัญหาบ้างนะครับที่มันตายแบบดอกขาวนะครับ ตายบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แต่ที่เห็นนะครับรวงข้าวขึ้นหนามากนะครับเป็นข้าวนาหวานนะครับข้าวนาหวานเนี่ยถ้าหากว่ารวงข้าวขึ้นมาเสมอกันแล้วก็หนาแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ปีนี้รวงข้าวแบบลักษณะแบบ ยาว แล้วก็ใหญ่กว่า ปกตินะครับก็แสดงว่าเราบำรุงได้นะครับแต่ถ้าหากว่าปีไหนรวงข้าวมันสั้น ก็ขอให้มัน ออกมาเสมอกันหมดนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นมะลินะครับ105ในจุดที่ถอดช้านะครับก็ยังไม่สร้างน้ำนมนะครับ ทั้งแปลงนะครับบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ มันล้างนะครับไม่ยอมโตนะครับข้าวก็ไม่สวยนะครับไม่งามนะครับ ในจุดนี้ครับไม่สูงมากนะครับ ระดับท่วมเอว ในจุดนี้นะครับระดับท่วมเอวถ้าลงไปยืนนะ ไปด้านล่างนะครับ แต่ในจุดที่มันสูงมากก็น่าจะท่วม คอขึ้นไปนะครับประมาณ 1.50 เมตรขึ้นนะครับในจุดที่มันสูงมากนะครับ ทั้งที่ตัดใบนะครับตัดต้นด้วยนะครับ ข้าวก็ยังสูงได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับดูดีมากนะครับในช่วงนี้เนี่ย จะเห็นว่าผมตัดหญ้าแล้วนะครับเพราะกลัวนะครับกลัวลมมาแล้วก็ มันจะทำให้ต้นข้าวล้มทับนะครับ ตัดไปเมื่อวานนะครับโดนต้นข้าวเยอะเลยนะครับ เพราะตรงนี้มันรกนะครับ หลายๆท่านนะครับหลายๆคนตอนนี้เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวอายุสั้นกันแล้วนะครับเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ หลายๆท่านก็ ข้าวนี้ก็กำลังนะครับ กำลังเลยนะครับปีนี้น่าจะได้เกี่ยวเร็วกว่า ทุกๆปีนะครับ ในจุดนี้นะครับเป็นจุดที่สูงมากมะลิ105นะครับ โอเคนะครับ ถือว่าปีนี้ดูดีมากนะครับ คิดว่านะครับปีหน้านะครับผมคงจะแบ่งแปลงนาออกอีก เล็กน้อยนะครับปลูกมะลิ เล็กๆน้อยๆนะครับที่เหลือก็เป็นกข6ลงไปนะครับ เพราะที่บ้านเน้นบริโภคกข6นะครับ ส่วนมะลิก็ บริโภคบ้างกินบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับขายบ้างแต่ปีนี้มันราคาข้าวก็ไม่ได้นะครับ ก็คือคิดว่าจะไม่ขายข้าวดีกว่า เก็บไว้ดีกว่า ไว้เลี้ยงไก่ ไว้เลี้ยงสัตว์นะครับเป็นอาหารสัตว์ แปรรูปแปรสภาพเอาดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันดูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการทำนาข้าวในปีนี้นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ทำนาข้าวในปีนี้ประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าบางคนที่มีปัญหาเรื่อง สภาพอากาศนะครับไม่ว่าจะโดนน้ำท่วมหรือว่าจะโดน ลมนะครับหรือว่าภัยแล้งนะครับก็แจ้งกันเข้ามานะครับพูดคุยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับเกษตรกรที่ทำนาข้าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือภาคใต้นะครับหรือว่าภาคตะวันตกนะครับทุกๆภาคนะครับที่ทำนาข้าวนะครับก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ แจ้งปัญหานะครับเข้ามาได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่ละพื้นที่นะครับแต่ละภูมิภาคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ